เอ้า
โอ้เจอพวกผมอ่อนครับ
สวัสดีกับตอนที่
โอ้โห
โอ้ไอ้จันมึงขับไปเลยไป
2นะครับสำหรับทริปบ้านใต้
มิ้นมึงพูดงั้นดิมิ้นดู
มึงคอแข็งมึงขับไปเลย
ตอนนี้ เราอยู่ที่ไหนนะ
ไทยประจันครับ
ไทยประจันจังหวัด
จังหวัดไทยประจัน
ราชบุรี
จังหวัดซิดนีย์มั้งไอ้สัตว์
พอมาถึงเป็นไงเขื่อน
ไม่มีน้ำนะครับวันนี้
ไม่มีน้ำ
ก็นายกยังบอกว่าประเทศซิดนีย์
ไม่มีน้ำเลยนะฮะวันนี้เรา
ประเทศเลยเล่าเมือง
ก็นายกพี่ชื่อนายก
ย่างไก่ ไม่
เฮ้ยไม่ไหม้
ไม่
สุดยอด
นะ
จะเอาไม่หรือไม่ไม่ไม่เนี่ย
ไม่
จะไหมหรือไม่ไหม
ไม่ไหม้
ไม่
ไม่ไหม หึ ไป นี่นะครับหลักฐานหนึ่งคน
คน
นี่พลเสบียงนะฮะ
คนย่างไก่
อันนี้คือ
โดนแสงทีไรเนี่ย
คนเมา
หาย
พล อันนี้คุณนั่น
นู่นคนเมาอยู่นู่นคนเมานะมึง
อันนี้คุณ
เฮ้ยเมาก่อน
คนเมาอยู่นู่นคนเมาอยู่นู่น
อันนี้คุณนรินทร์
ไม่เมากูไม่เมา กูไม่เมาแหมว่าคนเมาโอ้โห
นี่นักดนตรีเรานะนักดนตรี
น้ำหมดยัง
นี่นักห้อง
นัก
นักห้อง
นักห้องนักห้อง
ห้อง นักห้องเสียงทอง
นักห้อง
จิตราฟ้าแวบ
ณเดชน์ครับณเดชน์ณเดชน์
ณเดชน์ อุ้ยไอ้อุ้ยไอ้ มือตึ๊บ
มาครับยังไม่ต่อทะเบียนมา
ๆวีซ่า
ยังไม่ได้
ต่อทะเบียนเอามามึงไอ้ตัดไม่ใช่พรบไอ้เหี้ยไปต่อทะเบียนเว้ยไปจัดสภาพยังวะ
ว่าเยี่ยมดูเดี๋ยวพวกหน้า
ฟังตัวอยู่ มันเตรียมตัวไง
วันนี้จะมีการโชว์ย่างไก่
จิตราฟ้าแวบ
เข้าใจเพื่อนบ้างดิสัตว์
ฟ้าแบบแบบ
เขาเตรียมตัว แล้วเข้าศาสนา รีบกินหมูรีบกินอะไรรีบกินให้หมดไง
เดี๋ยวเข้าศาสนา
ฉันจริงสักคน อยู่บนโลกที่แสนกว้างใหญ่เกินไป ใจจะไม่เบื่อ